ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเข้าพระทัยถึงปัญหาความทุกข์ยากลำบากของราษฎร โดยเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพ จากการขาดโอกาสเข้าถึงการบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข จึงทรงตั้งมั่นพระปณิธานในการทำประโยชน์เพื่อสังคม และบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ โดยทรงน้อมนำแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาเป็นต้นแบบในการดูแลราษฎรของพระองค์ การที่คนเราต้องมีตัวอย่างสักคนหนึ่ง หรือพระองค์หนึ่งที่กระทำความดี ข้าพเจ้าขอให้ทุกคนมองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้าเป็นลูกท่าน ตั้งแต่เด็กจนวาระสุดท้ายของท่าน ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านทำอะไรเพื่อตัวเองเลย ทำทุกอย่างเพื่อสังคม เพื่อประชาชน และความเป็นอยู่ของท่านก็เป็นทุกอย่าง อย่างพอเพียงที่สุด พระโอวาทศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งานด้านบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้านการแพทย์และการสาธารณสุขแก่ราษฎรทั่วประเทศ เป็นหนึ่งพระภารกิจเพื่อราษฎรที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงวางพระราชฤทัยให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นการสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนให้ดีที่สุด แม้ในยามวิกฤตเร่งด่วนของประเทศ ราษฎรต้องประสบปัญหาที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆ พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือโดยทันที ถุงยางชีพพระราชทานถูกลำเลียงไปยังพื้นที่ประสบภัย เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรของพระองค์ ไม่เว้นแม้แต่การพระราชทานความช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย พร้อมกับทรงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยความห่วงใย ทุกวันนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงวางแผนเร่งสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรค อีกทั้งยังช่วยลดอัตราการป่วยหนักหากมีอาการติดเชื้อ จึงพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ซึ่งมีความพร้อมของทีมอาสาสมัครแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยโดยทั่วกันว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสำคัญด้านการแพทย์และการสาธารณสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ด้วยทรงห่วงใยในทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์อย่างมิเสื่อมคลาย